ครอบครัวไม่ต้องสมบูรณ์แบบ คำว่าครอบครัวสำหรับใครหลายคนอาจหมายถึงพื้นที่ปลอดภัยความอบอุ่น หรือแม้แต่ความหวังในชีวิต แต่ในความจริงของโลกไม่มีครอบครัวใดที่สมบูรณ์แบบทั้งหมดทุกบ้านมีรอยแผล มีความไม่เข้าใจมีบาดแผลเก่ามีช่วงเวลาที่ยิ้มไม่ออกและมีบางเรื่องที่พูดถึงไม่ได้ แต่ถึงอย่างนั้นครอบครัวก็ยังเป็นสถานที่ที่มนุษย์ได้เรียนรู้ที่จะรักอย่างไม่มีเงื่อนไขและยอมรับอย่างแท้จริง ความคาดหวังที่ทำร้าย ในบางครั้งความเจ็บปวดในครอบครัวไม่ได้มาจากสิ่งที่เกิดขึ้นจริง แต่มาจากภาพในหัวที่เราสร้างขึ้นว่าครอบครัวควรจะต้องเป็นแบบไหน พ่อแม่ควรเข้าใจลูกเสมอลูกควรเชื่อฟังและกตัญญูพอดีสามีภรรยาควรจะไม่ทะเลาะกัน และบ้านควรจะเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ภาพนั้นสวยงามแต่ไม่ใช่ความจริงเสมอ เมื่อครอบครัวไม่เป็นไปตามที่เราคิดความผิดหวังก็เกิดและความทุกข์ก็เริ่มก่อตัว ความจริงของชีวิตครอบครัว ธรรมชาติของมนุษย์คือความไม่สมบูรณ์พ่อแม่เองก็เคยเป็นลูกที่เคยสับสน เคยผิดพลาดมาก่อนลูกเองก็ต้องใช้เวลาในการเติบโตและเข้าใจชีวิต คนในครอบครัวคือมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่นักบุญไม่ใช่พระอรหันต์การอยู่ร่วมกันในบ้านเดียวกัน ไม่ได้แปลว่าจะต้องเข้าใจกันตลอดเวลา แต่คือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับความไม่เข้าใจกันด้วยใจที่อ่อนโยนมากขึ้นเรื่อยๆ สมบูรณ์ในความไม่สมบูรณ์ ความอบอุ่นในครอบครัวไม่ได้มาจากความสมบูรณ์แบบ แต่มาจากความพยายามเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันการฟังกันให้มากขึ้น การให้อภัยกันแม้ยังเจ็บอยู่ การยิ้มให้กันแม้เมื่อวานจะมีน้ำตาและการกลับมาหากันแม้จะเคยห่างกันไป ความรักที่แท้จริงไม่ได้เติบโตจากความเข้าใจเสมอไป แต่มันเติบโตจากการเลือกที่จะรักแม้ในวันที่ใจไม่เข้าใจเลยด้วยซ้ำ ธรรมะในครอบครัว ธรรมะที่ลึกซึ้งที่สุดไม่ได้อยู่ที่วัดไม่ได้อยู่ในคัมภีร์แต่อยู่ในชีวิตประจำวันของครอบครัว อยู่ในตอนที่เรายอมลดอัตราเพื่อฟังเสียงลูกให้จบอยู่ในตอนที่เรากลั้นคำพูดแรงๆไว้เพื่อไม่ให้คนที่รักเจ็บใจอยู่ในตอนที่เรากล้ากลับไปขอโทษแม้เรายังรู้สึกว่า เราไม่ได้ผิดทั้งหมด ชีวิตในครอบครัวคือสมรภูมิแห่งความเมตตาความอดทนและการเจริญสติที่แท้จริง เราไม่ต้องมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบแค่มีหัวใจที่พยายามจะรักกันเท่าที่ทำได้วันละนิด ดีกว่าเฝ้ารอวันที่ทุกอย่างจะดีพร้อมเพราะวันนั้นอาจไม่เคยมาถึง ความงดงามของครอบครัวจึงไม่ใช่ไม่มีปัญหาแต่คือการเรียนรู้ที่จะ ผ่านปัญหาไปด้วยกัน ด้วยใจที่เปลี่ยนไปในทางที่อ่อนโยนและเมตตายิ่งขึ้น ความรักในบ้านไม่ต้อง perfect แค่จริงใจก็พอ ในโลกภายนอกเราอาจถูกวัดค่าด้วยความสำเร็จภาพลักษณ์หรือคำชื่นชมจากผู้อื่น แต่ในบ้านหรือสถานที่ที่เรากลับมาในทุกวันความรักไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ ไม่ต้องเป็นครอบครัวตัวอย่างในโฆษณาไม่จำเป็นต้องพูดเพราะกันทุกคำหรือเข้าใจกันทุกเรื่องขอแค่ความจริงใจยังคงมีอยู่ระหว่างกันแค่นั้นก็เพียงพอแล้ว บ้านไม่ใช่เวทีประกวดความดีพร้อม บ้านไม่ใช่สถานที่สำหรับแข่งขันว่าใครดีกว่าใครเสียสละมากกว่าหรือใครเข้าใจทุกคนได้ดีที่สุด บางครั้งคนในบ้านก็มีวันที่เหนื่อยล้ามีอารมณ์มีข้อบกพร่องมีวันที่ไม่อยากยิ้มไม่อยากพูด บ้านที่อบอุ่นไม่ใช่บ้านที่ทุกคนยิ้มแย้มเสมอไปแต่อาจเป็นบ้านที่แม้ในวันที่ไม่มีใครอารมณ์ดี แต่ก็ยังรู้ว่ากันและกันอยู่ตรงนี้เสมออย่างจริงใจไม่ทอดทิ้งกัน ความรักที่จริงใจสำคัญกว่าคำพูดสวยหรู เรามักเห็นภาพของครอบครัวที่สมบูรณ์แบบในสื่อพ่อแม่ลูกยิ้มแย้มทำกิจกรรมด้วยกัน เข้าใจทุกความรู้สึกของกันและกันแต่ในชีวิตจริงความรักในบ้านไม่ต้อง perfect แบบนั้น ขอเพียงแต่ความรักนั้นไม่ปลอมพูดตรงๆอย่างจริงใจยอมรับกันได้ในความไม่สมบูรณ์แบบ ไม่ต้องเสแสร้งว่าเข้าใจแต่ตั้งใจจะพยายามฟังนั่นคือความรักที่มีพลังอย่างแท้จริง ความรักในบ้านคือการอยู่ด้วยกันแม้ในวันที่ไม่เข้าใจกัน บางครั้งเราเข้าใจผิดคิดว่ารักกันต้องเข้าใจกันเสมอ แต่ความจริงคือไม่มีใครเข้าใจกันได้ทุกเรื่องความแตกต่างเป็นเรื่องธรรมดา แต่สิ่งที่สำคัญคือเมื่อไม่เข้าใจกันเราไม่รีบตัดสินไม่รีบหันหลังให้กันเรายังอยู่ยังฟังยังพยายาม นี่แหละคือความรักแบบจริงใจที่ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ บ้านคือพื้นที่ปลอดภัยไม่ใช่พื้นที่สมบูรณ์แบบ ทุกคนต้องการที่หนึ่งในโลกที่สามารถเป็นตัวเองได้โดยไม่ต้องกลัวถูกตัดสิน บ้านควรเป็นที่นั้นไม่จำเป็นต้องเรียบร้อยตลอดเวลาไม่ต้องจัดวางทุกอย่างให้ดูดีเพื่อใคร แค่มีความรักความเข้าใจและความปรารถนาดีอย่างจริงใจต่อกันบ้านก็กลายเป็นที่ที่อบอุ่นที่สุดได้ ความจริงใจคือสิ่งที่เยียวยาทุกความขัดแย้ง แม้จะทะเลาะกันแม้จะมีปัญหาแต่หากเราจริงใจที่จะขอโทษจริงใจที่จะให้อภัย และจริงใจที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่บ้านก็จะไม่พังความรักก็จะไม่จางหาย การอยู่ร่วมกันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการไม่ทะเลาะกันเลย แต่ขึ้นอยู่กับการมีหัวใจที่พร้อมประสานทุกครั้งที่แตกแยก บ้านที่มีความรักไม่จำเป็นต้องมีทุกอย่างพร้อมไม่ต้องเป็นบ้านที่ไม่มีเสียงทะเลาะ ไม่ต้องมีอาหารหรูทุกมื้อหรือคำพูดไพเราะทุกคืนแค่ทุกคนในบ้านยังมีใจที่แท้จริงต่อกัน ไม่เสแสร้งไม่สร้างภาพไม่หลอกลวงความอบอุ่นก็จะเกิดขึ้นได้อย่างแท้จริง เพราะสุดท้ายแล้ว บ้านไม่ใช่ที่ที่มีแต่คนดีพร้อมแต่เป็นที่ที่มีแต่คนที่ พร้อมจะรักกันอย่างจริงใจแม้ในวันที่ไม่ดีเลยก็ตาม ในโลกนี้ไม่มีใครเข้าใจเราได้ทั้งหมด และเราเองก็ไม่อาจเข้าใจผู้อื่นได้ทุกแง่มุมเช่นกัน ความไม่เข้าใจจึงไม่ใช่สิ่งผิดปกติไม่ใช่อุปสรรคที่ต้องรีบผลักไสออกไปเสมอไป หากแต่เป็นสิ่งธรรมดาของการอยู่ร่วมกันในโลกที่เต็มไปด้วยความแตกต่างหลากหลายและเปลี่ยนแปลงไม่หยุดหย่อน หลายครั้งที่เรารู้สึกไม่สบายใจเมื่อผู้อื่นไม่เข้าใจความรู้สึกของเราไม่เข้าใจความตั้งใจของเรา หรือแม้กระทั่งไม่เข้าใจตัวตนของเราเอาเสียเลยเราอาจพยายามอธิบายบางครั้งก็โกรธ บางครั้งก็เสียใจบางครั้งก็รู้สึกว่าทำไมเขาถึงไม่เข้าใจเราเลย แล้วความสัมพันธ์ก็เริ่มถอยห่างหรือเต็มไปด้วยความตึงเครียดโดยไม่รู้ตัว แต่แท้จริงแล้วเราไม่จำเป็นต้องพยายามให้ทุกคนเข้าใจเราทั้งหมด เพราะแม้แต่ตัวเราเองยังอาจมีช่วงเวลาที่ไม่เข้าใจตัวเองเลยด้วยซ้ำ หัวใจของธรรมะในประเด็นนี้จึงไม่ใช่การพยายามเปลี่ยนให้เขาเข้าใจหรือบังคับตัวเองให้ต้องเข้าใจเขาให้ได้ทันที แต่คือการอยู่ร่วมกับความไม่เข้าใจด้วยใจที่อ่อนโยน ใจอ่อนโยนไม่ใช่ใจอ่อนแอ ใจที่อ่อนโยนคือใจที่ไม่ด่วนตัดสินผู้อื่นจากสิ่งที่ยังไม่รู้ทั้งหมด ใจที่พร้อมรับฟังแม้ในขณะที่ยังมีความคลุมเครือใจที่ยอมรับได้ว่าตอนนี้เรายังไม่เข้าใจกัน แต่เราก็ยังเลือกจะไม่เกลียดไม่แข็งกร้าวไม่ผลักไสและไม่ตัดขาด ในทางธรรมใจอ่อนโยนคือใจที่มีเมตตากรุณาและขันติเป็นพื้นฐาน ไม่ใช่ใจที่ยอมจำนนต่อความไม่เข้าใจแบบหมดแรงแต่คือใจที่วางลงได้ไม่ถือโทษ ไม่เติมเชื้อแห่งโทสะเข้าไปในช่องว่างระหว่างความเข้าใจ เมื่อเราอ่อนโยนกับความไม่เข้าใจเราจะไม่รีบร้อนตัดสินความสัมพันธ์ ไม่ด่วนสรุปว่าเขาไม่รักเรา หรือเขาแย่เพียงเพราะเขายังไม่เข้าใจเราในบางเรื่อง ความไม่เข้าใจไม่ได้หมายถึงการปฏิเสธเสมอไป หลายครั้งที่ผู้อื่นไม่เข้าใจเราไม่ใช่เพราะเขาไม่สนใจหรือไม่เห็นความสำคัญของเราเสมอไป แต่เพราะพื้นเพของเขาต่างจากเราประสบการณ์ของเขาไม่เหมือนเรา หรือเพราะเขากำลังเผชิญอะไรบางอย่างที่เราก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกัน เราต่างมีเบื้องหลังมีความกลัวมีบาดแผลมีกรอบคิดของตัวเอง ความไม่เข้าใจจึงเป็นผลลัพธ์ของความซับซ้อนของชีวิตไม่ใช่ความผิดของใครโดยตรง อ่อนโยนกับใจของตัวเองก่อน การอยู่ร่วมกับความไม่เข้าใจเริ่มจากการอ่อนโยนกับใจของตัวเองก่อน ไม่บังคับตัวเองให้ต้องเข้าใจทุกอย่างไม่กดดันตัวเอง ให้ต้องรู้ไปหมด หรือถูกไปหมด ใจที่อ่อนโยนกับตัวเองจะไม่ตีความการไม่เข้าใจว่า เราผิด หรือเราไม่ดีพอ แต่จะมองเห็นว่านี่คือธรรมชาติของชีวิตที่ทุกคนต้องเรียนรู้ผ่านไปทีละก้าว เมื่อใจของเรานุ่มลงเราจึงพร้อมจะเปิดรับความคลุมเครือ พร้อมจะฟังโดยไม่รีบสรุป พร้อมจะอยู่ในความไม่ชัดเจน โดยไม่ต้องพยายามเร่งปิดประเด็นใดๆให้จบลงด้วยอารมณ์รุนแรง ฝึกใจด้วยความเมตตา เมตตาไม่ใช่แค่การให้ความรักแต่คือการเปิดพื้นที่ในใจให้ผู้อื่นได้มีที่ยืน แม้ในความไม่เข้าใจเมตตาคือการไม่เบียดเบียน ไม่ซ้ำเติมแม้เขายังไม่เข้าใจเรา และแม้เรายังไม่เข้าใจเขา ในทางปฏิบัติธรรมเราอาจฝึกเจริญเมตตาด้วยการแผ่ใจไปยังผู้ที่เรารู้สึกว่า ไม่เข้าใจกัน ไม่ต้องพูดอะไรไม่ต้องพยายามเปลี่ยนแปลงเขา แค่ฝึกแผ่ใจว่า ขอให้เขามีความสุขขอให้เขาพ้นทุกข์ขอให้เขาเข้าใจตัวเอง และขอให้เรามีใจที่สงบเย็นพอที่จะอยู่กับเขาแม้ในความไม่เข้าใจนี้ การอยู่ร่วมกับความไม่เข้าใจด้วยใจที่อ่อนโยนไม่ได้ทำให้เราด้อยค่าลง แต่คือการเปิดใจให้กว้างพอที่จะเห็นความซับซ้อนของชีวิตอย่างมีเมตตา คือการมีความกล้าหาญที่จะอยู่กับสิ่งที่ยังไม่สมบูรณ์ โดยไม่รีบเร่งให้มันต้องเป็นไปตามใจของเราเสมอไป หากเราทำได้เช่นนี้ชีวิตจะเบาขึ้นความสัมพันธ์จะไม่เปราะบาง และเราจะมีพื้นที่ในใจให้ทั้งตัวเองและผู้อื่นได้เติบโตไปพร้อมๆกัน แม้จะยังไม่เข้าใจกันทั้งหมดก็ตาม ในบรรดาความสัมพันธ์ทั้งหลายความสัมพันธ์ในครอบครัวเป็นหนึ่งในความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งที่สุด มีทั้งความรักความห่วงใยความผูกพัน และขณะเดียวกันก็แฝงไว้ด้วยความคาดหวัง ความเจ็บปวดและความไม่เข้าใจที่สะสมกันมานานแสนนานหลายครั้งความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในครอบครัว ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรในระดับโลกแต่กลับเป็นเรื่องใหญ่ในหัวใจของคนในบ้านที่รู้สึกว่า เขาควรเข้าใจเรา หรือเขาไม่ควรพูดแบบนั้นกับเรา ในจุดที่ความรักและความคาดหวังมาบรรจบกันความเจ็บปวดจึงเกิดขึ้นง่าย และบางครั้งก็ลึกเกินกว่าจะเยียวยาได้ด้วยคำว่า ขอโทษ เพียงคำเดียว แต่ในเส้นทางของธรรมะ เส้นทางของการเรียนรู้และการเข้าใจตนเอง เราพบว่าการให้อภัยในครอบครัวไม่ใช่การยอมแพ้อย่างที่หลายคนเข้าใจผิด ไม่ใช่การก้มหน้ารับความผิดของผู้อื่น ไม่ใช่การปิดตาข่มใจว่า ช่างมันเถอะ แล้วแกล้งทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หากแต่การให้อภัยคือการปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นว่าทุกคนต้องเป็นดังใจ ปล่อยวางความเจ็บที่ยังค้างคาในใจเรา และที่สำคัญปล่อยวางความคาดหวังว่า เขาจะต้องเปลี่ยน หรือเขาจะต้องเข้าใจเรา การให้อภัยไม่ใช่ของง่าย การให้อภัยในครอบครัวจึงเป็นบททดสอบสำคัญในชีวิต เพราะมันเกี่ยวข้องกับคนที่เรารักมาก ผูกพันมากและบางครั้งก็เจ็บปวดกับเขามากเช่นกัน เราจะให้อภัยใครที่เคยพูดทำร้ายเราได้อย่างไร เราจะให้อภัยพ่อแม่ที่ไม่เข้าใจเราได้อย่างไร เราจะให้อภัยลูกที่เคยทำให้เสียใจได้อย่างไร เราจะให้อภัยพี่น้องที่แย่งมรดกหรือใส่ร้ายเราได้อย่างไร คำตอบนั้นไม่ใช่ ให้อภัยเพราะเขาสมควรได้รับมัน แต่เพราะเราเองสมควรได้รับอิสรภาพจากความเจ็บปวด การให้อภัยคือการหยุดวงเวียนอยู่กับอดีตหยุดให้ความเจ็บปวดนั้นเป็นเจ้านายของหัวใจเรา ปล่อยวางไม่ใช่เพิกเฉย การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่คือการยอมรับว่ามันเกิดขึ้นแล้ว และเราเลือกที่จะไม่แบกมันไว้ต่อไป เพราะรู้ว่าการแบกนั้นทำร้ายเรามากกว่าทำร้ายเขา เราไม่ต้องรอให้เขาขอโทษ เราไม่ต้องรอให้เขาเปลี่ยน เพราะการให้อภัยไม่ใช่สิ่งที่เราทำเพื่อเขาแต่คือของขวัญที่เรามอบให้ตัวเอง ให้เราค่อยๆก้าวออกจากบ่วงกรรมที่พันธนาการหัวใจไว้ ครอบครัวคือสถานที่แห่งการฝึกใจ เพราะครอบครัวอยู่ใกล้ตัวที่สุดเป็นเวทีที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เป็นสนามฝึกที่ไม่อาจหนี เราจึงมีโอกาสได้เห็นใจตัวเองอย่างแท้จริงว่า เรายังยึดติดกับอะไรยังคาดหวังกับใครมากเกินไป หรือยังอยากให้ใครสักคนมาเติมเต็มความรู้สึกของเรา เมื่อเรามองเห็นได้เช่นนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นของการให้อภัยด้วยปัญญา ไม่ใช่ให้อภัยเพราะอยากเป็นคนดีแต่เพราะรู้ว่าการยึดถือไว้นั้นทุกข์ และการวางลงคือทางเดียวที่จะเยียวยา การให้อภัยในครอบครัวคือความกล้าหาญที่อ่อนโยน มันไม่ใช่การยอมแพ้แต่มันคือการหยุดทำร้ายตัวเองด้วยความคับแค้น ที่ไม่มีทางย้อนเวลาไปแก้ไขได้ คือการเดินหน้าต่อด้วยใจที่เบาขึ้นและความรักที่บริสุทธิ์ขึ้น หากเราทำได้เช่นนี้ในครอบครัวเราก็จะพบว่าโลกภายนอกไม่ได้ยากเกินไปอย่างที่คิด เพราะสนามฝึกภายในบ้านคือสนามจริงของการฝึกใจ และการให้อภัยคือชัยชนะที่ไม่ต้องมีใครแพ้ วัฏจักรแห่งชีวิตและบทบาทที่ผลัดเปลี่ยน ชีวิตของมนุษย์เปรียบเสมือนบทละครที่มีการเปลี่ยนฉากอยู่เสมอ ไม่มีใครอยู่ในบทบาทเดียวตลอดไปพ่อแม่ในวันนี้เคยเป็นเด็กที่ร้องไห้หัวเราะซุกซน และต้องการการดูแลมาก่อนและลูกในวันนี้วันหนึ่ง ก็จะเติบโตขึ้นมารับบทบาทผู้ให้ ผู้ดูแลและอาจกลายเป็นพ่อแม่ของใครอีกคนหนึ่ง ประโยคนี้จึงเตือนให้เรามีสติรู้เท่าทันในความไม่จีรังของบทบาทชีวิต และยอมรับความเปลี่ยนแปลงอย่างไม่ยึดติด เพราะทุกคนต่างก็เดินทางไปตามเส้นทางเดียวกัน ต่างเพียงว่าใครจะถึงจุดไหนก่อน เมตตาและความเข้าใจ เพราะเราเคยอยู่ในจุดเดียวกัน เมื่อเรารู้ว่าพ่อแม่ก็เคยเป็นเด็กเหมือนกับเราเคยมีความรู้สึกอ่อนไหวเคยกลัวเคยฝัน เคยอยากได้การยอมรับเราอาจมองพ่อแม่ด้วยสายตาที่อ่อนโยนขึ้นมองเห็นมนุษย์ที่มีหัวใจ มีความไม่สมบูรณ์มีทั้งความเหน็ดเหนื่อยและความหวังดีในแบบของเขา ในทางกลับกันลูกๆเมื่อเติบโตขึ้นแล้วกลายเป็นพ่อแม่เองก็จะเข้าใจว่าความรักความห่วงใย และแม้แต่ความเข้มงวดของพ่อแม่นั้นล้วนมีเหตุผล เป็นสิ่งที่คนเป็นพ่อแม่คนหนึ่งจะเข้าใจได้อย่างลึกซึ้งก็ต่อเมื่อได้กลายเป็นพ่อแม่เอง ดังนั้นประโยคนี้เหมือนเป็นคำเชิญให้เราลดอัตราลดการตัดสินแล้วเปิดใจเข้าใจกันมากขึ้น ธรรมะในความเปลี่ยนแปลงไม่มีใครเป็นของใคร ธรรมะสอนว่าสิ่งทั้งหลายไม่เที่ยงไม่เว้นแม้แต่บทบาทในครอบครัว เราอาจเคยคิดว่าพ่อแม่คือผู้ปกครองเรา หรือลูกคือภาระของเรา แต่ความจริงก็คือทุกคนต่างเป็นผู้ที่มาก่อนและผู้ที่มาทีหลัง ในวัฏสงสารเท่านั้น บทบาทพ่อแม่หรือลูกก็เป็นเพียงบทหนึ่งของความสัมพันธ์ชั่วคราวไม่มีใครเป็นเจ้าของใคร ไม่มีใครยึดถือได้ตลอดไปเราเพียงแค่มาเจอกันเพื่อเรียนรู้กันในช่วงหนึ่งของชีวิต รักในวันที่ไม่เข้าใจคือรักแท้ที่ไม่พูดมาก คำว่า รัก มักมาพร้อมความเข้าใจแต่ในชีวิตจริงเราทุกคนย่อมมีวันที่ใจไม่ตรงกัน คิดไม่เหมือนกันหรือแม้แต่ไม่เข้าใจกันเลยแม้แต่น้อยวันเหล่านั้น คือบททดสอบของความรักที่แท้จริง เพราะมันไม่ได้มีแค่วันที่สดใส แต่มันรวมถึงวันที่อึมครึมสับสนเหนื่อยล้าและเงียบงัน รักในวันที่ไม่เข้าใจ จึงไม่ใช่รักที่อิงอยู่บนพื้นฐานของความเห็นตรงกันหรือคำอธิบายที่ชัดเจนเสมอไป แต่คือรักที่เลือกจะอยู่ตรงนั้นต่อให้ไม่รู้จะพูดยังไงต่อให้ไม่สามารถอธิบายเหตุผล หรือความรู้สึกได้เลยก็ตาม มันคือรักที่ไม่รีบเร่งจะพิสูจน์ตัวเองด้วยคำพูดแต่มอบความมั่นคงผ่านการอยู่เคียงข้างอย่างเงียบๆ ความรักไม่จำเป็นต้องอธิบายเสมอไป ในวันที่เรากับใครสักคนต่างไม่เข้าใจ ซึ่งกันและกันบางคนอาจเลือกที่จะถอยหนี แต่บางคนเลือกจะอยู่ต่อแม้ใจจะเต็มไปด้วยคำถามนั่นคือความรักที่ยิ่งใหญ่ เพราะมันไม่ใช่ความรักที่ต้องเข้าใจเสมอแต่มันคือความรักที่พร้อมจะอดทนเสมอ ไม่ใช่เพื่อรอคำตอบแต่เพื่อให้พื้นที่แก่กันให้เวลาได้ทำงานให้ใจของแต่ละคนได้พักได้เยียวยา เพราะในบางช่วงของชีวิตการไม่เข้าใจกันไม่ใช่เพราะเรารักน้อยลง แต่เป็นเพราะเราแต่ละคนต่างก็มีความเหนื่อยความเครียดความสับสน หรือแม้กระทั่งการเติบโตในมุมที่ต่างกัน ซึ่งนั่นเป็นธรรมชาติของชีวิตและความสัมพันธ์ รักแท้มักไม่พูดมาก ความรักที่มั่นคงไม่จำเป็นต้องพร่ำบอกรักทุกวัน หรือใช้ถ้อยคำสวยหรูเพื่อพิสูจน์ใจเสมอไป รักแท้มักปรากฏผ่านการกระทำเล็กๆ ที่สม่ำเสมอเช่นการฟังโดยไม่ตัดสิน การอยู่ตรงนั้นแม้จะไม่เข้าใจอะไร เลยการรินน้ำให้ตอนเหนื่อยการปล่อยให้เขาเงียบโดยไม่เร่งเร้า หรือแม้แต่การกอดกันเงียบๆแล้วไม่ถามอะไรเลย รักที่ไม่พูดมาก ไม่ได้หมายถึงความเฉยชาแต่มันคือการยอมให้ความรักได้แสดงตัวผ่าน ความนิ่งความอบอุ่นที่ไม่เร่งเร้า และความเข้าใจที่ไม่ต้องเอ่ยออกมาเป็นถ้อยคำ มันคือการไม่ทิ้ง แม้จะยังไม่เข้าใจ บางทีความรักที่ลึกที่สุดคือการไม่พยายามเข้าใจ เราทุกคนล้วนเป็นปริศนาในแบบของตัวเองบางเรื่องแม้แต่เรายังไม่เข้าใจตัวเอง แล้วจะคาดหวังให้ใครเข้าใจทั้งหมดได้อย่างไร ดังนั้นความรักที่แท้จริงจึงอาจไม่ใช่การเข้าใจกันทุกอย่าง แต่คือการไม่ทอดทิ้งกันในวันที่ไม่เข้าใจอะไรเลยและยังคงเลือกจะเดินไปด้วยกัน แม้จะเดินช้าลงแม้จะมีความเงียบมากขึ้นและแม้จะมีระยะห่างบางช่วงเวลา แต่หัวใจยังอยู่ที่เดิมคือยังเลือกเขาอยู่เหมือนเดิม รักในวันที่ไม่เข้าใจ คือรักแท้ที่ไม่พูดมาก คือบทเรียนของการวางอัตตา คือการไม่พยายามควบคุมหรือครอบครอง คือการวางใจในความเปลี่ยนแปลง และคือการให้เกียรติความเงียบของกันและกัน ไม่ต้องพูดมากแค่ยังรักอยู่ก็พอแล้ว